รีวิวเก็บกันดั้มได้ หก เดือนมีตัวอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มที่ตัวแรก เอ็ม จี เจ็ดแปดสอง เวอร์ชันสาม ครับ ซื้อฐานเพิ่มนะครับตัวนี้ สอง Mega Size กันดั้มยูนิคอร์นครับ ตัวนี้ทำสีเพิ่มบางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ สาม พี จี เจ็ดแปดสอง นะครับ อันนี้เป็นค่ายดาบัน ซื้อไฟแม่เหล็กมาติดเพิ่ม สี่ นะครับ อาร์ จี ไฮนูตัวนี้จุดขยับดีมาก detail ต่างๆเวอร์เกินราคาครับ ห้า นะครับ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้เป็นงานจีนนะครับ ตัวนี้รายละเอียดดีมาก ข้อต่อจุดขยับแน่นสุดๆ หก นะครับ เอช จี Caliburn ครับ ตัวนี้ประกอบง่ายนะครับ แถมจุดขยับก็แน่นด้วยครับ ตัวต่อมาเป็น อาร์ จี ซาคุเขียวนะครับ ตัวต่อมา เอ็ม จี ซาซาบิครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะ ส่วนตัวนี้ผมจะมีการใช้กันดั้ม marker แต้มสีเข้าไปตามจุดเล็กๆนะครับ ก็ทำให้งานดูสวยขึ้น ดูมีมิติดูมีลูกเล่นขึ้นครับ แล้วก็ตัวนี้พ่นเคลียร์ด้านนะครับ ส่วนตัวนี้ เอ็ม จี Nu Gundam ครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ซื้อมือสองมาทำนะครับ สภาพตอนแรกคือไม่ได้เลยนะครับ ก็เอามา